สวัสดีครับทุกคน พบกับ Memoler แล้วนะครับ วันนี้นะครับ Memoler จะไปเที่ยวนะครับ ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรก first time เลย in New Zealand ที่ได้ไปเที่ยวแบบข้างนอกนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะรอขึ้นรถ อ่าขึ้นบัสก่อน แล้วก็ไปเอารถยนต์นะครับ กับเพื่อนนะ ตอนนี้ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าเมย์จะไปที่ไหนนะครับ กับเพื่อนทริปนี้นะ โอเค บรรยากาศวันนี้คือลมเย็นพอดีมากครับ อยากให้บรรยากาศแบบนี้ที่ที่เราจะไปอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอ ลุงแกสตาร์ทรถนะครับผม เหลืออยู่ประมาณสองสามนาทีนี้แหละ เดี๋ยวรถจะออกนะครับ นี่ สำหรับการแต่งตัววันนี้นะครับ เราก็ไม่มี <laughs> ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่เราก็ซื้อเสื้อผ้ามาจากเมืองไทยนะครับของเรา เสื้อนะครับจากอ่า เอช แอนด์ เอ็ม ครับ <laughs> อันนี้ตัวละประมาณเสื้อข้างในนะครับ เสื้อเชิ้ตประมาณตัวละร้อย แล้วก็กางเกง ตัวละร้อยเหมือนกัน เท้าซื้อที่นี่นะครับเท้าต้องซื้อ ทุกคนตอนนี้เมย์ลงบัสมาแล้วนะครับ เดี๋ยว กำลังจะเดินทางไปที่ เช่ารถเนาะตอนนี้เราเช่าไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนกำลังนำทางไป บรรยากาศวันนี้ดีมาก เย็นมากครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เมย์ถึงที่เช่ารถแล้วนะครับ ตอนนี้ เพื่อนกำลังไปเอารถนะครับผม เดี๋ยวรอเขามาเปิดนะเขาบอกเขาเปิดแปดโมงนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็รอไป โอเค <laughs> เพื่อนบอกว่าเรา ลุกแบบเหมือน เจ้าเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับทุกคน โอ้ my god <laughs> แต่ว่าไปก็เหมือนอยู่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเอารถกันนะครับทุกคน โอเค โอเค no worry
Because she say already, huh? Huh?
Who?
Nana?
Ah, Nana.
Yeah.
Huh?
Huh? Oh.
Hmm?
ทุกคนตอนนี้ได้รถมาแล้วนะครับอามาแนะนำเพื่อนร่วมทริปอเมริกา
No!
today <laughs> วันนี้นะครับ
No!
อ่า welcome to
Thailand.
uh, no Thailand Korea from Japan and
Yeah.
Belgium and Bibi from from Japan นะ No from Thailand Okay let's go ครับทุกคน
From Japan, from Japan.
Yeah, from Japan.
They look so happy.
Sorry.
They didn't care about me.
Oh wow! Oh my god!
Get out from the car.
What else?
Yeah.
Just
Oh, sheep.
take it easy, my friend. Oh wow! Wow! Oh! Oh!
Oh la la.
Oh la la!
Oh, sheep.
Yeah.
ทุกคนมีแกะด้วยนะครับทุกคนเนี่ย ตามถนนเนี่ยครับ
จริงเหรอ
เอ้ยตามถนนว่าไงโอ้ยพูดผิด <laughs> ตามทุ่งนา Do like Baby, I'm perfect for you. If you like, the window down.
Wow.
Wow.
พอยำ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 
Feel like I uh, I road trip.
Can I open the door?
Thank you. Thank you, my friend.
Thank you, mate.
Yeah.
I love Lovely. I like this part.
First,
This, this, this one. This, this part, yeah.
uh, here.
And I like uh
Ah, ときめき。
bird.
ย้อนแสงอ่ะ ไม่เห็น
How how lovely song.
So really big.
See, yay!
Ah!
Wow! Wow!
Oh my god! I, <laughs> I can't take a video. Oh my god.
Ah, I love this view.
Wow, that mountain is.
Wow, I will take a picture.
Un- you can stop. Oh, you can I take video?
Huh?
Can I take video? Sorry.
Yeah, yeah, of course, of course.
Oh, look at this.
Wow!
ทุกคนตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เรามีอาการมึนหัวนิดนึง <laughs> อีกไม่นานก็จะถึงแล้ว ถนนก็เหมือนคล้ายๆบ้านเราเลยนะครับ
No, you said that.
ลุก อ่ายา
<laughs> It's not the same.
it's like a ลูกรังนะครับทุกคน ก็พอได้อยู่มันเป็นทางขึ้นเขาเนาะ ทุกคนเดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะครับ คือ
Very happy.
ไม่รู้จะสรรหาคำว่าอะไรมาสวยมาก ไปดูกัน
Wow, I saw car park.
อ้าว ไม่สวยละทุกคนถึงแล้วนะครับ นี่ครับ สวยมาก อยากบอกว่า อยากขอต้อนรับเข้าสู่ภูกระดึง <laughs> ไม่ใช่นะครับทุกคน <laughs> ที่นี่คือนิวซีแลนด์เดี๋ยวเรามาดูแผนที่ก่อนนะครับนี่ทุกคน นี่เลยครับ
This one, right?
Here.
Where we are here. Oh, we have to inside.
อืม
In the map, in our app, it's like here.
เดี๋ยวให้เพื่อน <laughs> ให้เพื่อนดู map กันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทางไหน เราก็จะ follow เพื่อนไป
Yeah, it's better. It's like you have like the side down.
อ่า